เพลงต่อไปเลยไหมครับ เพลงนี้ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับผม เพลงประกอบละครช่อง3ใครรู้บ้างครับว่าเพลงอะไรฮะ เผื่อลืมนะครับผม ช่วยร้องด้วยนะฮะ เรารักกันเท่าไร เรารักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ เมื่อรู้ตัวก็มีคำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องรู้ฟื้นเพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่ผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอเชื่อใจ ตอบความจริงที่เธอนั้นเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักไม่เพียงแค่เธอ กี่ร้อยวันที่ผ่านก็พูดเรื่องเมื่อวาน บันทึกที่เขียนอ่านอยู่ในใจ ยังรักเธอเหมือนเก่า มีเรื่องราวที่เดินเข้ามาใหม่ๆจะรักเธอแบบเดิมตลอดไป ลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่ผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ ตอบความจริงที่เธอนั้นเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักเพียงแค่เธอที่ขอพรในใจ แค่เธอจะ ไม่ใช่ความฝัน ฝันเธอทุกวัน รักกันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทางมหาวิทยาลัย มากนะครับที่ สวัสดีกันดีๆแบบนี้พวกเราขึ้นมานะครับผม พร้อมกัน หรือเปล่า คือวันเวลาที่เคยผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ ภาพความจริงที่เจอนั้นเลวร้ายแค่ไหน ไม่ต้องใจอะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Tao AF8 ด้วยครับโอ้ น้อง Tao นะครับวันนี้ครับผมต้องบอกว่านะมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับนี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับสังเกตว่าโหมีป้ายไฟนะน้อง
สวัสดีครับผม
Tao
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่นี่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนนี้เรียนอยู่ที่นี่ครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ ผลงานการแสดงมีอะไรให้พวกเราได้คอยติดตามกันบ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ผลงานการแสดงต้อง รอดูอีกทีนะครับก็มีคุยกันแล้วนะครับผมแล้วก็ มีคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับทั้ง 24 คนนะครับที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผม
ครับ โอ้โหนะครับ
ใช่ฮะ
พี่น้องชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วก็ ซิงเกิลของผมด้วย
ครับโอ
<laughs> ซิงเกิลเดี่ยวของผมด้วยนะครับผม้ลองฟังได้นะฮะ
นะครับ พวกเรายังเป็นกำลังใจให้น้อง Tao ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้น้อง
นี่
Tao ขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งที
ครับ
กำลังใจยังล้นหลามนะครับขอเสียงปรบมือกับน้อง Tao AF8 ครับโอ
ครับครับผมขอบคุ้ณมากครับ
สุดยอดนะครับต้องบอก